อีกหนึ่งคำถามน้องไนท์
ค่ะ
นะแล้วทางร้านไม่สงสารน้องหรอ จะให้น้องออกถ้ายอดไม่ถึง
เขาไม่ได้ให้ออกค่ะ
เขาไม่ได้ให้ออก
ใช่ค่ะ
เขาจะให้ไปไหน
แต่เงินเดือนมันน้อย
เงินเดือนไม่น้อย
ใช่ หนูเพิ่งทำงานด้วยค่ะ ยังไม่ได้บรรจุเป็นพนักงาน
อ๋อเพิ่งมาทำงานกี่เดือนแล้ว
เดือนนี้เดือนที่สี่
เดือนที่ 3เดือนที่ 4อ๋อนะก็ยังไม่ได้บรรจุแต่เขาไม่ให้ออกแต่ถ้าอยู่ได้ก็อยู่แต่ว่าเงินเดือนมันน้อยใช่ไหม
ค่ะ เดือนที่สามเดือนที่สี่ ใช่ค่ะ อยู่ได้ก็อยู่ เงินเดือนมันน้อยค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เปิดรับสมัครอยู่
รับสมัครพนักงาน
<laughs> รับสมัครลูกค้า
หนูก็คิดว่าจะรับสมัครพนักงานอีก
<laughs> ไม่เอาเปิดรับสมัครลูกค้าหน่อย
เปิดรับสมัครลูกค้าเหรอคะ
ช่วยมาซื้อรถกับหนูเยอะหน่อย
ช่วยมาซื้อรถกับหนูเยอะๆหน่อยนะคะ
หนูจะได้มีเงินเยอะๆ
หนูจะได้มีเงินเยอะๆค่ะ
<laughs> จะได้จัดส่วนลดให้
ค่ะ จะได้จัดส่วนลดให้ค่ะ
นะก็ทางร้านเขาไม่ได้ให้ออกนะครับนะไม่มีหรอกใครเขาไม่แบบเขาไม่ไล่ออกหรอกแต่อยู่ได้ก็อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเรามันถ้ามันขายได้น้อยมันก็จะได้เงินเดือนน้อย
ใช่ค่ะ
แม่นปะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าได้เงินน้อยเราอยากจะอยู่ไหมล่ะ
ก็อยากอยู่อยู่
<laughs> เอ้ยนี่ดีอยากอยู่เพื่อจะพิสูจน์ตัวเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ว่าเราทำได้นะแต่เราแค่เพิ่งมาใหม่เฉยๆ
ค่ะ ใช่เพิ่งมาใหม่เฉย
นะเราก็จะขายให้ได้เยอะๆเหมือนพี่ๆเขา
ค่ะ
อยากจะอยู่เพื่อพิสูจน์ตัวเองนะเอาใครอยากจะช่วยน้องไนท์ซื้อรถก็โทรหาน้องไนท์ได้เลย
เบอร์โทรนะคะ 0625085690 ค่ะ
บ้านเขียว
บ้านเขียวค่ะ 0910286400 ค่ะ
โอเคนะมาอุดหนุนน้องเซลไนท์เยอะๆนะคะจะได้บรรจุนะ <laughs> โอเควันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ